โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี ได้ตระหนักถึงปัญหาด้านยาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามรูปแบบหนึ่งของเยาวชน จึงได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารจัดการ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ได้แก่ 4 ต้อง คือ ต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล และต้องมีเครือข่าย 2 ไม่ คือ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ไล่นักเรียนออก โดยบูรณาการความร่วมมือเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนที่เข้มแข็งต่อเนื่องยั่งยืน โดยรายละเอียดที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ได้นำเสนอไว้ในหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว นักเรียนได้จัดทำโครงงานเกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นได้จัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการประกาศนโยบาย มีการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆของหลักสูตร โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วม และมีการจัดกิจกรรมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ในเชิงสร้างสรรค์ ได้แก่ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด การอบรมคุณธรรม กิจกรรมเสริมสร้างทักษะอาชีพ รวมถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์และเหมาะสม 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี ได้มีการจัดข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ไม่ว่าจะเป็น SDQ การเยี่ยมบ้านทั้งสองภาคเรียน มีการคัดกรอง จำแนกกลุ่ม และรายงานลงระบบ 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี มีนโยบายในการบำบัดรักษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน รวมถึงมีคลินิกเสมารักษ์ เพื่อการบำบัดและให้คำปรึกษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียนข้อมูล ข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านขามขุนร่มประชาสามัคคี มีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มีกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผล